สวัสดีค่ะ ครูนูมาแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ แต่ก็เห็นหน้าครูนูตลอดเนาะเพราะว่าครูนูก็ออกคลิปวิดีโอให้ทุกๆคนได้เห็นหน้ากันคิดถึงนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็อยู่ กับตัวเองนะคะ แล้วก็ฝึกฝนตัวเองนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้เนาะครูนูก็นำความรู้ดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะ หลายคนนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ออนไลน์นะคะ แล้วทำไมเหตุผลง่าย ๆนะคะ ที่ทำไมเราต้องเริ่มออนไลน์นั้นนะคะ มันก็แค่ง่าย ๆ ค่ะ เดี๋ยวครูนูจะนำมาแชร์นะคะ เพราะว่าสิ่งนี้นะคะครูนูว่ามันเป็นอะไรที่แบบโคตรโชคดีสำหรับทุกๆคนนะคะ ฉะนั้นน่ะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่าฉันเองก็ต้องการเริ่มออนไลน์นะ แต่ว่าฉันก็ยังมีเหตุผลนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วจะทำยังไงนะคะ ให้คุณแบบเริ่มมันได้สักทีนะคะ เดี๋ยวครูนูจะแชร์แบ่งปัน เดี๋ยวครูนูขอสนับสนุนตัวครูนูเองก่อนนะคะ <laughs> สนับสนุนตัวเองออกไปก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน ใครเข้ามาแล้วช่วยครูนูแชร์ออกไปด้วยนะคะ วันนี้นะคะทางพะเยาฝนตกนะคะเพิ่งหยุดตะกี้นี้ก็ตกปลอยๆนะคะ ที่อื่นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ เดี๋ยวครูนูต้องขอ สัญญาณอาจจะ ช้านิดนึงนะคะ <laughs> อารมณ์ดีไว้ก่อนนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ คุณออกมาแบ่งปันคุณจะต้องออกมานะคะ ให้ความรู้เดี๋ยวครูนู ขอสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ สัญญาณเครื่องนี้นะคะ รู้สึกว่าใครเข้ามาแล้วช่วยครูนูแบ่งปันออกไปด้วยเลยนะคะ <laughs> ใครที่คิดถึงครูนูนะคะ ก็ แชร์ไปเลยนะคะ เพราะครูนูเชื่อว่ามีใครหลาย ๆ คนนะคะกำลังคิดถึงครูนูอยู่เช่นกันค่ะ <coughs> เดี๋ยวแชร์ก่อนนะคะ ไม่ได้ออกมาไลฟ์หลายวันนะคะ ครูนูเชื่อเลยค่ะว่าใครที่ครูนูไม่ได้ออกมาไลฟ์แต่ทำวิดีโอนะคะ มันมีความรู้สึกว่า เราทำวิดีโอ เราก็มันไม่เหมือนกับการออกมาไลฟ์นะคะ การออกมาไลฟ์มันจะ รู้สึกสนิทสนมกันมากกว่านะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สัญญาณอาจจะ ช้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูนูต้องแชร์ตัวเองออกไปก่อน ไม่ได้มาไลฟ์หน้าเพจหลายวันเลย เหตุผลง่าย ๆนะคะ ที่ต้องเริ่มออนไลน์ตอนนี้เนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เครื่องนี้วางตรงนี้ก่อน ไม่ได้ออกมาไลฟ์หลายวันนะคะ ลดเสียงก่อนนะคะ <laughs> โอเค เริ่มเลยนะคะ เหตุผลง่าย ๆนะคะทำไมนะคะ เราต้องเริ่มออนไลน์ตอนนี้ เพราะว่าอะไรอะไรมันก็ออนไลน์กันหมดแล้วเราเองเถอะก็อยู่บนออนไลน์แล้วนะคะ เอาตัวเอาใจ เต็มร้อยเลยค่ะที่มันจะอยู่ ใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์นะคะออนไลน์มันเป็นเหมือนชีวิตของเราไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะแม้กระทั่งยามที่เราตื่นมานะคะเราก็ยังจะมีความรู้สึกว่าบางคนนะคะจะหยิบโทรศัพท์ก่อนเลยนะคะนั่นแหละเห็นไหมว่า ถ้าฉะนั้นแล้วเรายังมีความรู้สึกฉันคงยังไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะหมายความว่าเราพลาดแล้วนะคะจริงๆแล้วรู้หรือเปล่าว่าออนไลน์มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของทุกๆคนไปแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นใครบนโลกใบนี้นะคะและทำไมเราต้องเริ่มออนไลน์เพราะว่าสิ่งแรกเลยนะคะออนไลน์มันเป็นอะไรที่ฟรีมากๆเลยค่ะ ฟรีแบบทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราจะมาเริ่มต้นการทำงานบนโลกออนไลน์เราไม่ต้องเสียเงินหรือว่าเสียอะไรสักอย่างเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นการทำงานบนมือถืออย่างครูนูและก็ทุกคนนะคะที่ขึ้นมาอยู่บนออนไลน์นะคะเขารู้ดีว่าการทำงานบนออนไลน์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟรีเขาเลยเริ่มทันทีค่ะแต่ใครหลายๆคนก็รู้นะว่ามันเป็นการเริ่มฟรีๆนะคะ <laughs> แต่ว่าก็ยังไม่กล้ายังกลัวนะคะ ครูนูได้คุยกับใครหลายๆคนนะคะที่เขายังไม่กล้าที่จะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เพราะเขาไม่รู้ว่าออนไลน์อ่ะมันสามารถทำให้ชีวิตของเขานะคะในวันนี้นะคะกับในอนาคตที่เขาใฝ่ฝันอ่ะ มันมองเห็นถึงความรอดของเขาและความรวยของเขาค่ะเพราะออนไลน์นะคะมันสามารถที่จะทำให้รวยได้แบบฟรีๆค่ะความรวยนั้นฟรีนะคะฟรีในที่นี้ว่าไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรนะคะแต่ออนไลน์มันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดค่ะมันเป็นอะไรที่แบบโคตรสบายนะคะสำหรับใครที่เคยทำงานเหนื่อยทำงานหนักมามากแล้วอย่างครูนูเองนะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิตค่ะแต่เรามีความรู้สึกว่าเราแบบหนักแค่ไหนเราก็ทนหนักแค่ไหนเราก็สู้หนักแค่ไหนเราก็ไม่ถอยนะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะพอครูนูได้มาเจองานออนไลน์ครูนูเลยรู้สึกว่าอ๋อออนไลน์อ่ะ ไม่น่าล่ะมันมีคนสำเร็จเยอะแยะมากมายที่เขาอ่ะบอกว่าสำเร็จเร็วสำเร็จไว เพราะว่าตลอดทั้งชีวิตที่ครูนูเองนะคะเป็นคนหนึ่งที่ทำงานเหนื่อยทำงานหนักมาตลอดนั้นนะคะเรามีความรู้สึกว่าเราต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเลยที่จะทำงานบางสิ่งบางอย่างเพื่อแลกกับอิสรภาพของเราและบางครั้งเรามีความรู้สึกว่าการที่เราอยู่ในโลกออนไลน์เวลาทำงานอะไรก็ตามนะคะเราก็จะมีความคิดมีความฝันนะคะแต่เราก็จะมีความรู้สึกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ฉันคงทำงานเหนื่อยฉันคงทำงานหนักแบบนี้ตลอดทั้งชีวิตนะคะฉะนั้นแล้วเหตุผลสำคัญข้อแรกคุณควรที่จะขึ้นมาอยู่บนออนไลน์เพราะว่าคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพราะคุณก็มีมือถือของคุณอยู่แล้วนะคะและก็ ตอนนี้คอร์สเรียนฟรีก็เยอะแยะมากมายค่ะถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมทางด้านการเงินเราสามารถที่จะเรียนฟรีหน้าเพจนะคะกับคนสำเร็จนะคะ และมันเป็นอะไรที่แค่คุณเรียนฟรีฟรี <laughs> คุณก็ได้กำไรมากมายมหาศาลแล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วรู้ไว้เลยว่าออนไลน์มันเป็นอะไรที่ฟรีนะคะ ฉะนั้นคุณควรที่จะรีบขึ้นมาใช้มันนะคะ มันก็เหมือนกับว่าวันนี้เราขึ้นมาอยู่บนออนไลน์ ตอนนี้คนอาจจะมันยังมีไม่เยอะนะคะ เรารู้อย่างครูนูนะคะ หรือว่าใครที่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้ว มีความรู้สึกว่า คนที่มาอยู่บนออนไลน์เยอะมากมายแล้วท่านทำตอนนี้มันจะทันหรือเปล่านะคะ บอกได้เลยค่ะ มีคนที่ไม่รู้อีกเยอะเลยนะคะ อย่างครูนูเอง ทุกวันนี้ครูนูทัก inbox คนไปนะคะ เหมือนกับว่าเราไปเชื่อมสัมพันธไมตรีนะคะ คนที่ยังไม่กล้าที่จะทำออนไลน์ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะคะว่าถ้าคุณขึ้นมาทำออนไลน์วันนี้มันจะทันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าออนไลน์เราเห็นว่ามันเป็นอะไรที่ฟรีมากๆ แต่พอคนที่ขึ้นมาฟรีๆนะคะ เขามีความรู้สึกว่า <coughs> เขามีความรู้สึกว่านะคะ การที่เราขึ้นมาฟรีๆนั้นนะคะ มันรู้สึกว่าทำง่ายๆสบายๆพอบางคนที่ขึ้นมาทำแล้วรู้สึกว่าทำแล้วไม่ไหวนะคะทำแล้วไปต่อไม่ได้ก็ล้มเลิกค่ะ เพราะว่ามันไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่คนที่อยู่ยงคงกระพันนะคะ คือเรามองเห็นอนาคตของเรา เรามองเห็นความร่ำรวยที่มันจะตามมานะคะ ฉะนั้นแล้วรู้ไว้เลยว่า วันนี้เหตุผลแรกเลยที่คุณรู้ไว้แบบง่ายๆเลยก็คือมันเป็นอะไรที่ฟรีมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นรีบขึ้นมาตั้งแต่วันนี้นะคะ ครูนูเห็นคนเยอะแยะเลยเพราะครูนูทักตอนนี้ครูนูเชื่อมสัมพันธ์เพราะครูนูเป็นนักธุรกิจออนไลน์แล้วเนาะครูนูก็จะคอยเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกับผู้คนนะคะ เพราะว่าการที่เราจะทำธุรกิจนั้นนะคะ เราจะต้องคุยกับคนค่ะ ฉะนั้นวันนี้รู้ไว้เลยว่าถ้าเราขึ้นมาตอนนี้อะไรก็ง่ายสำหรับเราขอเพียงแค่เราเปิดใจเรียนรู้นะคะ และเหตุผลข้อที่2นะคะก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่ง ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนจบสูง ไม่จำเป็นที่จะต้องมีใบปริญญานะคะ รู้หรือเปล่าว่าการที่เราจะไปทำงานออฟไลน์นะคะ ถ้าเมื่อก่อนอะ ใครหรือว่าแม้กระทั่งตอนนี้บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าคนที่เขายังไม่ได้รู้จักออนไลน์อย่างครูนูหรือว่าใครหลาย ๆ คนที่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้ว เราก็จะรู้ว่าการอยู่บนออนไลน์มันง่ายมันไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษา มันไม่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญที่แบบ ที่เราไม่ได้ชื่นชอบอะอย่างเช่นถ้าเราวันนี้นะคะ เราอยู่ในโลกออฟไลน์ เรามีความรู้สึกว่าการที่เราจะได้เงินเดือนเยอะ เราก็จะต้องมีวุฒิที่สูง เพราะว่าเราจะได้ค่าวุฒิใช่ไหมคะแต่ออนไลน์อยู่ที่ความสามารถของคุณอยู่ที่ศักยภาพของคุณ และบางคนที่ครูนูเคยคุยกับใครหลาย ๆ คนเวลาที่เรา inbox พูดคุยไปเพิ่มเพื่อนใหม่ ๆ เพราะว่าการอยู่บนออนไลน์ เราจะเจอผู้คนใหม่ ๆ เจอคนที่แบบเราต้องการร่วมงานด้วยหรือว่าเราต้องการแบบรู้ว่าเอ๊ะคนทั่วไปนี่เขารู้สึกยังไงกับออนไลน์ใช่ไหมคะเขาจะมีความรู้สึกว่า การทำออนไลน์จะต้องเก่งก่อนหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วการทำออนไลน์ไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งเลยค่ะ ถึงแม้วันนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่เก่ง แต่คุณก็สามารถเริ่มต้นมันได้เลย มันเป็นเหตุผลที่ง่ายมากๆเลย เรียนรู้ไปด้วยลงมือทำไปด้วยนะคะ แต่คนส่วนใหญ่แล้วเวลาที่จะขึ้นมาทำออนไลน์มักจะมีความรู้สึกว่าฉันยังไม่เก่ง ฉันจะทำมันได้เหรอนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าการทำงานบนโลกออนไลน์นั้นนะคะ มันไม่ได้มีอะไรที่ต้องให้คุณเก่งก่อนเลยค่ะ แต่ถ้าคุณเก่งมาก่อนหน้านั้น คุณมีความเชี่ยวชาญ คุณมีความถนัดนะคะ หรือว่าคุณมีความรู้ความสามารถในเรื่องไหนมันก็ดีค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่มีความรู้คนที่ไม่มีความเก่งเลยนั้น จะไม่สามารถเริ่มต้นออนไลน์ได้ เพราะไม่ต้องรอให้คุณเรียนจบสูง ไม่ต้องรอให้คุณเรียนจบปริญญานะคะ เพราะตอนนี้ใบปริญญานะคะ บางคนที่เขาสำเร็จบนออนไลน์อ่ะ เขายังได้แบบเงินเยอะแยะมากมายกว่าคนที่จบปริญญาอีกเนาะ เพราะว่าตอนนี้ ใบปริญญาหรือว่าการเรียนรู้นะคะ ในโรงเรียนนั้นก็รู้สึกว่าจะลดน้อยลงเห็นไหมช่วงนี้ยิ่งอะไรก็แบบออนไลน์หมด การเรียนออนไลน์ก็เยอะนะคะ การที่เราจะทำอะไรสำเร็จนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ มาดามพรครูนูนะคะ ไม่ได้แชร์เข้าไปในกลุ่มไลน์เลย <laughs> โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็ไม่เป็นใจเลยวันนี้เลยไม่ได้แชร์เลยค่ะ มาดามพรขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูครูนูมาถึงข้อ2แล้วค่ะ มาดามพรฉะนั้นแล้วนะคะ รู้หรือเปล่าว่าการทำงานออนไลน์ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งค่ะ ขอเพียงแค่เราอ่ะพร้อมที่จะเรียนรู้และลงมือทำไปด้วยนะคะ ไม่รู้ว่า สัญญาณชัดหรือเปล่าคะมาดามพร คุณนูดูโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมันก็ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ <laughs> มันยังดีอยู่ไหมคะมาดามพรถ้ามันชัด หรือว่าคุณนูไม่สะดุดนะคะ ช่วยกดหนึ่งให้ครูนูหน่อยค่ะมาดามพร เครื่องนี้ไม่เป็นใจเลยนะคะ <laughs> คุณนูคุยอยู่คนเดียวนะคะมาดามพร <laughs> แล้วข้อสองแล้วนะคะมาดามพรโทรศัพท์เครื่องนี้กระด้างหยุดไปแล้วนะคะ <laughs> ฉะนั้นเนาะไม่ต้องคิดว่าฉันต้องเก่งก่อนที่ฉันจะเริ่มมาทำออนไลน์นะคะ ขอเพียงแค่เรารู้ตัวว่าเราสามารถที่จะเก่งต่อไปได้นะคะ อย่างมาดามพรก็เริ่มตั้งแต่ศูนย์เนาะครูนูก็เริ่มศูนย์เหมือนกันค่ะ แต่เรามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือทุกคนที่ขึ้นมาทำงานออนไลน์เขารู้ตัวว่าวันนี้เขายังไม่เก่ง แต่เขาพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง และเขารู้ว่าอนาคตต่อไปชัดเจนนะคะมาดามพรขอบคุณมากค่ะ คุณนูวันนี้ฝนตกค่ะมาดามพรสัญญาณอีกเครื่องนึงก็เลยไม่ค่อยเสถียรเลยนะคะขอบคุณมากนะคะมาดามพรเนาะคุณนูมาดามพรและทุกคนที่เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ เรารู้ตัวว่าถึงแม้วันนี้เรายังไม่เคยเรียนรู้ เรายังไม่เคยพัฒนาตัวเอง เพราะคนทั่วไปแล้วแรกๆตอนที่เราอยู่ในโลกออนไลน์ เราจะไม่พัฒนาตัวเอง เพราะเราไม่รู้ไงว่าเราจะต้องพัฒนาอะไร แต่ในยุคนี้นะคะ ภาพไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะค่ะมาดามพรสัญญาณบ้านครูวันนี้ไม่ค่อยดีเลยค่ะ สัญญาณเน็ตไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายไหนวันนี้ไม่ค่อยชัดเนาะแต่เสียงชัดไหมคะมาดามพร เสียงชัดไหม <laughs> ค่ะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณนูบอกได้เลยนะคะว่าเราแค่เปิดใจนะคะเรียนรู้ว่าวันนี้ คนอื่นทำได้อะฉันก็ทำได้เช่นกันนะคะ ทั้งที่เรารู้พอเราเรียนรู้เราเข้าไปฟังคนสำเร็จเรารู้ว่าคนที่เขาสำเร็จยิ่งใหญ่อย่างแม่รุ้งอย่างโค้ชโอเนาะทุกคนก็เคยไม่เก่งมาก่อนถ้าเขามีความรู้สึกว่าเสี่ยงได้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะมาดามพร ถ้าทุกคนรู้ว่าในวันนี้ ฉันไม่เก่งแล้วไงอะแล้วปล่อยให้ตัวเองไม่เก่งอยู่แบบนั้นไม่ยอมที่จะเรียนรู้ไม่ยอมที่จะฝึกฝนมันก็อยู่เท่านั้นใช่ไหมคะแต่อย่างครูนูอย่างมาดามพรทุกคนรู้ว่าคนสำเร็จที่เขาสำเร็จยิ่งใหญ่มาเป็นต้นแบบให้กับเรานะทุกวันนี้ก่อนที่เขาจะมาสำเร็จยิ่งใหญ่เขาก็เคยไม่เก่งมาก่อนบางคนยังไม่ได้จบปริญญาเลยก็มีหรือว่าบางคนก็แบบเรียนไม่จบอะไรแบบนี้สมัยนี้คุณไม่ต้องคิดว่าคุณจะต้องมีใบปริญญาก่อนคุณถึงจะมาทำออนไลน์ได้เพราะว่ามันไม่มีผลต่อการทำงานออนไลน์ออนไลน์ไม่จำเป็นต้องเก่งไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษาไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยฉะนั้นเหตุผลง่ายๆข้อนี้เลยนะคะใช่ค่ะมาดามพรเนาะกล้าเท่ากับรวยถ้าวันนี้เราไม่กล้าเรามีความรู้สึกว่าคนอื่นเขาเก่งอ่ะมาดามพรเก่งอ่ะครูนูเก่งอ่ะ เขาทำได้แต่มันไม่ใช่ฉันเราก็จะไม่มีทางที่จะรวยได้เลยเพราะออนไลน์เป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เรารวยออนไลน์มันก็เหมือนกับยุคก่อนๆที่ว่าตอนนี้ใครมีคนเยอะอยู่ทางไหนเมื่อก่อนก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามตลาดใช่ไหมคะเราใครที่อยากจะขายสินค้าก็จะต้องไปขายตามตลาดจะต้องไปขายตามห้าง จบป.6 เห็นไหมมาดามพรจบป.6 แต่ก็สามารถที่จะรวยสามารถที่จะเก่งได้และตอนนี้มาเป็นผู้เชี่ยวชาญบนออนไลน์มาเป็นนักธุรกิจออนไลน์เห็นไหมว่าเราไม่ต้องคิดว่าในวันนี้ถึงบางคนน่ะเราเห็นไหมคนที่แบบ สำเร็จยิ่งใหญ่เป็นมหาเศรษฐีบางคนก็ยังเป็นแบบยังไม่จบเลยไม่ได้เรียนหนังสือเลยก็มีฉะนั้นเราเอาจำกัดความคิดเก่าๆของเราทิ้งไปแล้วมาเริ่มต้นทำงานบนออนไลน์เพราะเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาที่เราทำออนไลน์เรามีคนสอนเราเรามีคนที่เก่งกว่าเขาสามารถที่จะมาปล่อย ศักยภาพบางครั้งเราเองก็มีศักยภาพเราก็มีความเก่งแต่เพียงแต่เราไม่รู้ตัวพอวันหนึ่งอย่างครูนูอย่างมาดามพรเราได้ไปเสพแม่รุ้งเราได้ไปเสพโค้ชโอเราเลยรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะตัวเราก็สามารถทำได้เนาะฉะนั้นแล้วข้อ2อย่าลืมนะคะว่าไม่ต้องรอให้คุณเก่งไม่ต้องรอให้คุณพร้อมนะคะขอบคุณมาดามพรมากค่ะ คุณเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะเหตุผลง่ายๆคือคุณต้องเริ่มมันทันทีเพราะว่าถึงแม้คุณไม่เก่งคุณสามารถเรียนรู้ได้นะคะและสิ่งที่3ภาพชัดใช่ไหมคะมาแล้ว <laughs> สัญญาณมาแล้วนะคะขอบคุณนะมาดามพร ฉะนั้นแล้วข้อ3สิ่งเหตุผลง่ายๆคือถ้าวันนี้เราสำเร็จบนออนไลน์มันจะสามารถทำเงินให้กับเรามหาศาลเพราะว่าอย่างครูนูเองทำงานหนักทำงานเหนื่อยมาตลอดตั้งแต่เรียนจบมามาดามพรครูนูนะคะจบปวส.บัญชีนะคะแล้วครูนูอ่ะ ไม่ได้ไปทำงานเป็นพนักงานบัญชีเลยค่ะครูนูเข้าทำงานโรงงานเลยนะคะและตั้งแต่จบอายุ21เราก็ทำงานโรงงานเลยเนาะเริ่มใช่ค่ะมาดามพรเริ่มทั้งๆที่ยังไม่พร้อมเราเข้าไปทำงานเป็นพนักงานโรงงาน และทำมา นานมากทำตลอดเลยครูนูนี่ถือว่าแบบทำงานอย่างเดียวเลยนะคะมาดามพรทำงานเป็นพนักงานโรงงานและ17ปีคุณคิดดู17ปีเรายังไม่มีเงินก้อนเลยค่ะยอมรับเลยค่ะว่าการที่เราอ่ะมีความรู้สึกว่าเรามารู้จักโลกออนไลน์เราเห็นคนสำเร็จเยอะแยะมากมายบางคนสำเร็จเร็วมากและก็รวยเร็วมากนะคะสวัสดีค่ะโค้ชที่ฟอร์มขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูขอบคุณค่ะขอบคุณโค้ชที่ฟอร์มมากเลยนะคะรักและขอบคุณทุกพลังใจนะคะฉะนั้นเนาะเรารู้ว่าณวันนี้เหตุผลที่เราควรเริ่มออนไลน์เพราะว่าถ้าเราสามารถสำเร็จบนออนไลน์ได้ซึ่งมันสามารถสำเร็จได้อยู่แล้วเพราะทุกคนสำเร็จที่เขาออกมาเขาบอกเขาสอนเราทุกอย่างถ้าเราลงมือทำเราเรียนรู้เราพัฒนาตัวเองเราสามารถที่จะทำเงินได้มากมายมหาศาลเยอะกว่าการที่เราไปทำงานเหนื่อยๆทำงานหนักๆในโลกออฟไลน์แน่นอนค่ะ ออฟไลน์เหนื่อยมากใช่ค่ะมาดามพรครูนูเป็นคนหนึ่งที่ทำงานเหนื่อยมาตั้งแต่เรียนจบค่ะครูนูทำงานชนิดที่ว่าแบบหามรุ่งหามค่ำมาดามพรแบบทำงานโรงงานเลยนะคะคนที่ปอมคือบางวันที่เรายังไม่เป็นงานใหม่ๆเรานอนแค่ชั่วโมงเดียวคิดดู นอนได้วันแล้วได้เบี้ยขยันวันนั้นแค่50 บาทก็ทำค่ะ คือตอนนั้นเราอยากได้เงินเราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ออนไลน์สำเร็จง่ายสำเร็จไวใช่ค่ะถ้าวันนี้เราต้องการความสำเร็จมันเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราควรที่จะมาทำงานออนไลน์เห็นไหมถ้าวันนี้ครูนูเป็นคนหนึ่งที่ทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิตถ้าไม่รู้จักโลกออนไลน์ครูนูก็จะมีความรู้สึกแบบว่าฉันจะต้องไปหางานอะไรในโลกออฟไลน์อีกเพราะเราไม่เคยเราไม่มีธุรกิจของตัวเองเราเป็นลูกจ้างมาตลอดทั้งชีวิต เราก็จะมีความรู้สึกว่าต่อไปเนี้ยฉันจะต้องไปเป็นลูกจ้างใครอีกทั้งๆที่ในใจของเรามีความรู้สึกว่าฉันก็อยากรวยนี่หว่าฉันก็อยากจะสำเร็จนี่หว่าแต่ comfort zone ของเราหรือว่าความเคยชินของเราคือเราได้เป็นแค่ลูกจ้าง แต่พอวันนี้ครูนูมารู้จักโลกออนไลน์เราเห็นคนที่เขาสำเร็จคนที่เขาร่ำรวย เราเลยตัดสินใจสำเร็จยิ่งใหญ่โดยการตัดสินใจเข้ามาทำงานบนออนไลน์ค่ะ เนาะอย่างครูนูอย่างมาดามพรนะคะ Lucky Richest ทีมโค้ชโอค่ะใช่ถ้าวันนี้นะคะคุณเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจอยากมีช่องทางการหารายได้อยากมีช่องการทำเงิน บนออนไลน์เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณทุกคนณวันนี้เพราะว่าตอนนี้นะคะตามตลาดตามห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าต่างๆมากมายคนเดินเข้าน้อยมากๆนะคะแม้กระทั่งตัวเราเองเราก็ยังไม่อยากจะออกไปไหนเนาะมาดามพรว่าไหมคือคนลูกค้าก็จะน้อยลงกว่าเดิมใช่ไหมคะแต่อย่างมาดามพรหรือว่าใครก็ตามที่มีธุรกิจแล้วเอาตัวของเราเองขึ้นมาอยู่บนออนไลน์นะคะอย่างโค้ชพี่ปอมแบบเนี้ยเราขึ้นมาอยู่บนออนไลน์อ่ะเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราอ่ะโคตรโชคดีเลยที่เอาธุรกิจของเราขึ้นมาบนออนไลน์เราก็จะได้เปรียบคนที่เขาเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วไม่ได้เอาตัวเองขึ้นมาอยู่บนออนไลน์ฉะนั้นแล้วรู้ไว้เลยค่ะว่าถ้าวันนี้คุณขึ้นมาทำงานบนออนไลน์แค่ปี2ปีคุณจะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมมันทำเงินให้กับคุณมากกว่าการที่คุณทำงานมา10-20 ปีนะคะเห็นไหมว่ามันง่ายมากๆเลยถ้าเราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset ของเรานะคะมันไม่มีอะไรที่จะเจ๋งไปกว่าการมาทำงานบนโลกออนไลน์แล้วค่ะถ้าเรารู้ว่าบนออนไลน์มันสามารถทำเงินให้กับเราเราจงรีบพาตัวเองขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะอ้าวสายเข้านะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วครูนูก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะคะว่าทั้ง3ข้อนี้นะคะขอให้ทุกๆคนรีบเลยนะคะเพราะมันเป็นเหตุผลที่ง่ายมากๆเลยนะคะโค้ชโทรมา <laughs> 1ออนไลน์เท่ากับรวยและเป็นอะไรที่ฟรีมากๆรีบเลยนะคะและสิ่งที่2ไม่จำเป็นต้องเก่งขอเพียงแค่คุณเปิดใจเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะและข้อ3มันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณทำเงินให้กับคุณมากมายขอเพียงแค่คุณเก่งออนไลน์คุณก็จะสามารถร่ำรวยได้เร็วกว่าการทำงานบนออฟไลน์แน่นอนค่ะขอบคุณพี่บอมมากเลยค่ะคุณรู้จะจบแล้วถ้าวันนี้ใครที่สนใจนะคะทำธุรกิจแฟรนไชส์ออนไลน์นะคะหรือต้องการเพิ่มช่องทางการหารายได้บนออนไลน์นะคะครูนูนะคะ มีสินค้ามาแนะนำเนาะวันนี้นะคะถ้าใครเปิดบิล 9,000 บาทนะคะหรืออาจจะเปิดระดับไหนก็ได้เนาะมี Gold นะคะแพลทินัมแล้วก็ dealer นะคะใครสนใจเปิดบิลระดับไหนนะคะทักครูนูเข้ามาได้หรือสนใจเข้าฟังแผนธุรกิจ Richest Grow แบบละเอียดจากปากแม่ครูรุ้งเองเลยนะคะเดี๋ยวครูนูพาเข้าไปฟังแผนฟรีนะคะทักครูนูเข้ามาได้เลยค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้เนาะครูนูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วเจอกันในไลฟ์หน้านะคะรักและขอบคุณทุกพลังใจที่มาชม สดและย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวครูนูไปแล้ว รักและขอบคุณทุกพลังใจมากๆ เลยค่ะ บ๊ายบาย